ตาดาสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับFARBEER เลีย ไม่หยุดอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นคลิปที่อ่ะดูบรรยากาศทางด้านหลังก่อน เราอยู่ท่ามกลางแบบ Universe เอยอะไรเอยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นคลิปแบบเป็นการ recap ในการประกวด ซึ่งการประกวดเนี่ยไม่ใช่เวทีแบบว่ากะโหลกกะลานะจ๊ะบอกเลย แล้วเป็นการประกวดของแบบFARBEERเองที่ลงเข้าไปในประกวดในครั้งนี้ด้วย แล้วการประกวดครั้งเนี้ยทุยและการประกวดครั้งเนี้ย คือการประกวดแบบออนไลน์ด้วยล่ะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่เหมือนแบบแปลกใหม่สำหรับตัวเรานะ เพราะว่าเป็นการประกวดออนไลน์แบบครั้งแรกนะคะ จะบอกว่าผู้เข้าประกวดทั้ง สามสิบเก้า คน ซึ่งแต่ละคนคือน่ากลัวมาก แล้วเราอยากจะบอกก่อนเลยว่าเวทีนี้เปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายชายจริงหญิงแท้หรือว่าอะไรต่างๆ ความหลากหลายทางเพศสามารถมาประกวดในเวทีนี้ได้ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าผู้เข้าประกวดมีใครบ้างที่น่าสนใจ ไปชมกันเลยจ้า มาแล้วจ้า ไฮโซมาก เอฟเฟกต์กราฟิกต่างๆอ่ะมีรางวงรางวัลนะจ๊ะ ว่าไม่ได้ ยิ่งใหญ่มาก เออ มงกุฎเพชรนะคะ เงินสด gift voucher โอ้โห แน่นมาก มีผลิตภัณฑ์ด้วย โอ้ย สปอนเซอร์หนักนะคะ มาแล้วหมายเลขหนึ่ง โสรยาการจนะโชติช่วง เออปังมาก หมายเลขสองพานุรักษ์รัตนถาดารกรนะคะ ชุดฉ่ำมากแม่ หมายเลขสามมะขื่นขยอ ยิ้มหวานมาก อุ้ยฟาร่ายิ่งใหญ่ ออสซี่ ออกโซนานะคะ หมายเลขสี่แล้ว fierce นะ เออ คนนี้ fierce แบบ จับหน้า หมายเลขห้าชัยกิจรักชัย เออ อันนี้น้องหน้าสดมาก หมายเลขหกนาตาลีบาบาดอลล่า เอ้ย จริตเป็นไง หมายเลขเจ็ดสมหญิงเพชรราค่ะ โอ้ น้องจึงปะ จิกกองเวอร์ หมายเลขแปดมาแล้ว วารุณีถิ่นวานอน อ๋ออ๋ออ๋อแม่ปวดหัว หมายเลขเก้าธีรวัฒน์เฮงนิรันดร์ อ่ะปวดหัวเหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นไข้นะคะสองคนนี้ หมายเลขสิบธีรวรินทร์ฟางซิงทูพ่อแม่ตั้งให้ใช่ไหมคะ ทำไมทุกคนแบบชอบจับหัวจับหน้า ต้องมีอะไรแน่ หมายเลขสิบเอ็ดภัทรพงศ์ศรีหงสาอ่านปะจับนี้ละ มันเป็นแบบท่าทาง react ใช่ปะสิบสองมาแล้วค่ะชะนารดีปรีชนานนท์อ๋ออันนี้ผู้หญิงปะหรือว่ากะเลย สิบสามโยชิรัชดา หวานมาก สิบสี่สาริกาอาสนะชัยชาญ อ่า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 ปังอยู่นะ จมูกหมอเสงแน่ๆเป็นสันเป็นคม สิบห้าอายาสิริพัทรสรัญญาวิสอ่านยากมาก สั่งวิกหน่อยไหมล่ะสิบห้า สิบหกหวังยี่เหมยแซ่เหล่า อ้อยเธอไอ้เต้าหล่อมากอ่ะ สิบเจ็ดคริสติน่าบาราซาเออ ปังไหม น้องควรซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน สิบแปดนะคะ ชื่อเธอยาวมากสั่งไม่ทันชามีนาอาริซาบาคริสต์ สิบเก้านริวิธิดาอัมภัยพุทธกุญชร ชนีแม่ปะเฮ้ย งง ยี่สิบโสกาณดามาสิแจ๊ะโอ้ยแม่ อันนี้คือแต่งหน้าเอฟเฟกต์ ยี่สิบเอ็ดอรินมิเชลใจสดเออ ตาคมมากจิกแบบ ยี่สิบสอง โทซินิสโอ้ยแม่นมมานะสัญชาติคือ Universe แล้ว ยี่สิบสามมาเรียฟอเรดาอาคาสลาซัส เออเออเออมีมงนะว่าบา แต่น้องโคดัดฟันยี่สิบสี่พีรดาตันติกุล อ้อย จึงบ้าแบบปวดคออีกแล้ว ยี่สิบห้าทันสุดากัลยานิมิตร จึงจึงหน้าสดจนสวยทำไม ไม่แคร์ปะ ยี่สิบหกโสภิตาการจนรุณ น้องโดนพึ่งต่อยปากแม่ก็คือแบบบวมแล้วมีความม่วง ยี่สิบเจ็ดตันหยงหงกระพือเอ้ยสวยนะ จริตเวเนปะ ยี่สิบแปดอภิชยาพิชิต การโอ้ยแบบ นิ่งๆมีออร่ามีพลังยี่สิบเก้าปวีสกรดูอ้วน หุยรูปนี้สวยมาก สามสิบทิฟฟานี่ ที เอส อี คุณแม่เป็นชนีนะคะคนนี้เป็นชนี สามสิบเอ็ดอนาตาเชียอาเรียรอฟนาโรมานอฟโอ้ย ชื่อเนาะ สามสิบสองวชิริยาปริยาพัสกุลเอ่ออุ้ยน้องหวานมาก หวานมากอะสวยนะ สามสิบสามกัลยาฉลองรัตน์ คุณแม่อิงมาเลยคุณแม่นอนมาแล้ว สามสิบสี่พิมพการหอมประสิทธิ์ อ้อยหวานหวานแบ๊วแบ๊วป้าแบบกุลสตรี สามสิบห้าระรินันกะภูพันธ์ค่ะ น้องกำลังจะแบบหงายนะคะคิ้วกันกันรอพร้อมแล้วสามสิบหกอเลซาเบธเคีย สามสิบเจ็ด เบดุลยา เทอร์ เอ้ยปังมากเต็มเวอร์นี่เต็มมากนะแต่งหน้าเต็มเวอร์สามสิบแปด ฟริโอนา ฟลอเรส เป็นกะแบบกะ ไม่ได้กะนะกะเทย สามสิบเก้า นารีรัตน์สิทธิระบุตร หวานมากคือพร้อมมงปะเอาดี และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดทั้งสามสิบเก้าท่านในการประกวดมิสพันชขาวไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ แบบออนไลน์นะคะ ปรบมือค่ะ โอเคนะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดในปีนี้และเป็นปีแรกของบ้านเมตตาแฟนนางงามแห่งประเทศไทยที่จัดการประกวดแบบออนไลน์นะคะแต่ละคนเป็นยังไงน่ากลัวนะสามสิบเก้าคนนะคะมีจะเห็นว่ามีทั้งผู้หญิง ผู้ชายสาวสอง แอล จี บี ที ต่างๆคือมีความหลากหลายทางเพศมากและจะบอกว่าเวทีนี้คือเปิดโอกาส ให้กับทุกคนโดยที่เราประกวดแบบออนไลน์ที่เราแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยเนาะซึ่งเกณฑ์การประกวดต่างๆอะไรต่างๆแต่ละรอบคือแบบ เหมือนกองประกวดใหญ่จริงๆต้องยอมรับแบบแอดมินนะแล้วก็ผู้คิดผู้คิดผู้คิดกับการประกวดแบบออนไลน์แบบนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะก็ฝากกดถูกใจด้วยแล้วนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามทางด้านบนเลยนะคะแล้วก็ใครอยากจะเห็นการ recap ในรอบต่อไปนะคะก็คอมเมนต์ใต้ล่างพูดคุยกันได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นรอบเปิดตัวใช่ไหมเดี๋ยวจะมีรอบประกาศผู้ผ่านเข้ารอบในรอบต่างๆจนถึงรอบที่ว่าใครจะได้มงซึ่งจะมีหลักเกณฑ์นะคะแล้วก็กำหนดการที่ให้เราทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะมากมายเลยนะคะก็ อย่าลืมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับปวินสุกรดูอ้วนด้วยน้องฟรักคือหมายเลขยี่สิบเก้าเด้ออ่ะแล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย